การกำหนดค่าเริ่มต้นของ boolean นั้นเราสามารถกำหนดค่าเป็น true หรือ false แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการกำหนดค่ามากกว่านั้น เราสามารถใช้ enum โดยเราสามารถนำเอามาใช้กับการกำหนดค่า status เริ่มต้น สมมติว่าผมต้องการกำหนดค่า status ของการ shipping เราก็สามารถใช้ตัว enum เนี่ยมากำหนดค่า status ได้ วิธีการเราสร้างตัว contract enum ขึ้นมาแล้วเราก็จะใช้ตัว enum ตัว e เป็นตัวเล็กแบบนี้ สมมติว่าผมจะใช้กำหนด status ก็จะใช้เป็น enum status แล้วก็จะมี status ต่างๆ อย่างเช่นตัว pending ship นะครับ accept reject ยกเลิก เราก็จะได้ตัว status ขึ้นมา 5 ตัวแบบนี้ มี pending ship accept reject cancel value ที่มันกำหนดค่านะครับ value เนี่ยมันก็จะได้เข้ามาตามนี้เลยก็คือ มันจะมีค่าอยู่ที่ได้เรียงไปตามลำดับนะครับ pending ก็จะมีค่า 0 ship เนี่ยมีค่า 1 accept มีค่า 2 reject มีค่า 3 cancel มีค่า 4 เสร็จแล้ววิธีการนำเอาตัว enum นี้มาใช้งานนะครับ เราก็จะใช้ตัว status enum status นี้ เรามาทำให้เป็นตัวแปรเริ่มต้น ก็จะได้เป็น status public แล้วก็ตัวแปรเริ่มต้น ผมจะให้มันชื่อว่า status ตัว s เป็นตัวเล็ก สมมุติว่าเราต้องการดูตัว status ครับสถานะเริ่มต้น เราสามารถใช้ฟังก์ชันนะครับ ผมจะให้มันชื่อว่าฟังก์ชัน get จากนั้นตัวนี้ให้มันเป็น public นะครับ เวลาเราจะดูก็จะใช้ view แล้วเราก็จะให้มัน return ค่าที่จะ return นะครับ จะเป็นประเภท status อันนี้เป็นชนิดของการ return ค่าที่เราต้องการ จากนั้นสิ่งที่เราจะ return นะครับก็คือตัว status ที่ตัวมีตัว s ตัวเล็ก หรือว่าถ้าเราต้องการกำหนดนะครับเซตค่าของตัว status เริ่มต้นเนี่ยเราก็สามารถทำได้ ผมก็จะใช้ฟังก์ชันชื่อว่า set จากนั้นด้านในวงเล็บนะครับ เราก็จะใช้ตัว input เข้าไป input ก็ตามด้วยชนิดก็คือ status ตัว s ตัวใหญ่ แล้วก็ใส่ input input ก็คือ underscore status ตัว s ตัวเล็ก จากนั้นผมก็จะทำเป็น public แล้วเราก็จับตัว status นะครับ ตัวนี้มีค่าเท่ากับตัว status ที่เรา input เข้ามา ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการเรียกใช้งานนะครับ status ต่างๆ ที่อยู่ภายใน enum เราก็สามารถทำได้ สมมติว่าผมต้องการเรียกใช้งาน status ตัว accept เราก็จะสร้างตัวฟังก์ชันขึ้นมา ตัวนี้ผมก็จะให้มันชื่อว่า accept แล้วก็จับมันเป็น public นะครับตัวนี้ แล้วเราก็บอกว่าตัวแปร status นั้นจะมีค่าเท่ากับนะครับตัว enum status dot accept หรือถ้าเกิดว่าต้องการไปดูตัวอื่นบ้าง อย่างเช่น ผมจะดูตัว cancel ตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อฟังก์ชัน cancel แล้วก็ใช้งานตัว enum status dot cancel ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับที่เราสามารถทำได้ก็คือการ reset ค่าใหม่ ผมก็จะใช้ตัวนี้ให้ชื่อว่าฟังก์ชัน reset ให้มันเป็น public จากนั้นเราก็จะใช้งานตัว delete แล้วก็ delete status ทั้งหมด ตัวนี้ก็จะเป็นการเซตค่าเริ่มต้นทั้งหมดใหม่ compile นะครับ ตัวนี้เราจะใส่เป็น comma เรากดไปที่ตัว deploy ทีนี้นะครับเริ่มต้นเราจะมาใช้งานตัวฟังก์ชัน get พอใช้งานฟังก์ชัน get ค่าเริ่มต้นมันจะเป็น 0 หรือถ้าเกิดว่าเราใช้งานฟังก์ชัน set สมมติว่าผมใส่เป็นเลข 1 กด set แล้วมากด get ตัวนี้มันจะกลายเป็น 1 หรือถ้าเกิดว่าต้องการไปดูฟังก์ชัน accept กด accept นะครับ แล้วมากด get ตัวนี้มันจะกลายเป็น 2 นะครับ เพราะ accept เนี่ยค่าเริ่มต้นมาเป็น 2 หรือถ้าเป็นฟังก์ชัน cancel เรากด get มันก็จะได้มาเป็นเลข 4 นะครับ เป็นเลขเริ่มต้นเป็น 4 หรือถ้ากดเป็น reset พอ reset ปุ๊บเรากด get นะครับ ตรงนี้มันก็จะ reset ค่าเริ่มต้นเป็น 0 ใหม่